ค่ะ
โซนนี้
ฝั่งน้ำตก
เป็นร้านอาหารด้วยนะครับ
<laughs>
นี่ร้านอาหารตรงนี้ไปดูรากไม้
ฝั่งนั้นนี่เลยค่ะ
โอ้โหเนี่ย โซนนี้จะเป็นโซนห้องพัก นะครับ โอ้โห ดูสิกว้างขวางอลังการมากนะครับ
3คน
7มาก
ดู
เท่าไหร่นะพี่ติ๋ม
1,500ค่ะ
1,500 บาท
โอ้
มานอนเล่นนัก3 คืน
มาดูมาดูมาดูนี่
มีโต๊ะทำงาน
เป็นไงนั่งตรงนี้ก็ได้
โอ้โห
คือนอนได้เลยนะตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ <laughs> นอนนี่ สุดยอดของมุมคือตรงนี้ฮะ
วิวหลักล้าน
ชิลนะครับแล้วก็มองไปเป็นไง
มีเบ็ดสักอันนะ
นะนั่งตกปลาในนี้
มีเบ็ด
นี่ฮะคุณผู้ชมบรรยากาศแบบนี้คุณหาได้ที่นี่ฮะบ้านสวนภูรจิตเชียงใหม่ เงียบสงบ
ครับดีเลยฮะ
ชิลนะมาอย่างนี้ก็ชิลนะ โอ้ บรรยากาศก็ดีไปอีกแบบหนึ่งอีกนั่งตรงนี้ โอ้ถ้าเอากีตาร์มาด้วยก็ดีนะ นี่เนี่ยผมดูแล้วนะคงจะเน้นห้องน้ำนะที่ไหนที่ให้ความสำคัญกับห้องน้ำนะคือใส่ใจความละเอียดเพราะว่า ห้องน้ำมันเป็นสวรรค์นะเวลาเราเข้ามาแล้วน่าจะอาบน้ำจะแปรงฟันจะนั่งตรงนี้ โอ้โหมันชิลนะ
เอากีตาร์ไปเล่น
<laughs> มีที่นอนตรงนี้ก็ได้นะ นี่ ไม้เป็นแว่นเป็นแว่นแล้วก็มาติดนะฮะ
เยอะมากเลยนะ ปลาหมอเนี่ย
A เนี่ยเราจะมีอยู่7ห้อง แล้วก็โซน B มี11ห้อง10ห้องจะเป็นเตียงคู่ห้อง10เนี่ยจะเป็นห้องรวม จะเรียกห้องอะไรนะสันทนาการคุณ อันนี้ข้างหลังมีห้องครัวด้วยนะคะ
อันนี้ดูดีเลยนะฮะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ตรงนี้ผมจะให้ดู
เข้ามาเลย
นี่ครับ ให้เห็นบรรยากาศนี่ มี
อันนี้เตียงเดี่ยวมันจะมีห้องเตียงคู่
ที่แขวนผ้า ห้องน้ำก็ไม่เล็กนะครับที่นี่ดู พักได้3 คนได้แน่
มีครัวด้วย
เปิดมาข้างหลังได้ด้านหลังมีครัว ทำกับข้าวได้ด้วยที่ล้างจานและข้างหลังเนี่ยนะ ออกไปทุ่งนาได้อีก โอ้โห คือ ออกแบบมา สนุกอะ